บางอย่างเหลือกันได้ ช่วงนั้นเนี่ยมันเกิดปัญหาวิกฤตเรื่องเรือบันไฟปลากระตักนะมาจากแถวภาคตะวันออก การใช้เครื่องมือปั่นไฟเนี่ยมันทำให้ปั้นสัตว์น้ำ ไว้อ่อนที่เป็นปลาเศรษฐกิจเนี่ย หายไปกัน เป็นการต่อสู้ที่ผมเห็นน้ำใจพวกเราแต่ทำเรือเนี่ย ผมคิดว่าสุดยอด นะ คลื่นลม แดดนอนกินหุงข้าวกันอยู่ในเรือนั่นแหละมูยิงกับไปส่งข่าวสาร มันจะถอนอะไรมันก็ถอนว่า จริงๆแล้วเล่เนี่ยมันเป็นที่พึ่ง ของพี่น้องมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะ ผมคุยกันมาเลิ่นเนี่ยนะ ไม่มีดินดักแหลง ก็ควรลากันเด็กบอซี เก็บเบียร์ได้5,000ถือทีก็ได้ตั้งเส้าบานได้ หลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตอยู่กลางเล่ เป็นบ้านเป็นคาเทอร์ไม่รู้ เนี่ย เล่เป็นที่วังทำให้คนเด็กไม่มีแม้แต่ที่ปลูกบ้านเนี่ย สามารถมีที่ปลูกบ้านได้ ตัวเองไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือเล่สามารถส่งให้ลูกตัวเองเนี่ยจนจบปริญญาตรีได้ ผมถามนะเลื่อนว่าวันนี้เล่เป็นเหมือนเดิมหรือไม่ ไม่แน่ใจ ลูกบ่าวก็ไม่ไกล ที่พึ่งเล่แล้วนี่คือปัญหาที่เป็น ประเด็นที่เราในฐานะที่อยู่ใช่เล่นี่ต้องหยิบขึ้นมาแลกกัน นะ ก็คุณท่านนายกแดงนะฮะแต่น่าจะเป็นนายก คนเดียวมึงในที่ป้าอบตตั้งแต่ละโนดถึงเทผ้าแต่หยิบจกเรื่องเล่ขึ้นมาแลกนะ นอกนั้นได้เบี้ยภาษีน้ำมันแล้วเงียบแป๊ก <laughs> ต้องแลกตรงๆเพราะว่าคบแต่มันใจเล่มาตั้งหลายปีผมว่าเอ๊ะ ที่มาอบตไอ้28อบตองค์กรปกครองท้องถิ่น อันนี้นายกก็คงบอกพี่น้องแล้วเพื่อคนฟังวิทยุไม่โล ปีนี้นี่15 ล้าน อบจนี่400 ล้าน ภาษีจากน้ำมัน ภาษีที่ชาวประมงต้องเสียสละอาชีพ ให้กับความมั่งคั่งของบริษัทต่างชาติแต่คนที่ต้องสูญเสียอาชีพเนี่ยเข้ามาเดือนละพันต่อเลยไม่รู้1,900 500เสียบก็ได้มากว่าลุย นี่คือประเด็นที่ต้องมาแลกกันคืนนี้ว่า สถานการณ์เล่ ที่คนทำไมปวดเท้าแม่เท้าผ้าโลกผ้าเมียมาได้เนี่ยมันเจออะไรแล้วเราจะไปเป็นปลือนะ ขอบคุณคุณประพันธ์นะอุตส่าห์มาจากนครอันนี้ก็ศิษย์รวมอาจารย์ ผมเด็กวัด <laughs> ที่อาจารย์หมาร่มใจวันนี้อาจารย์เราก็เป็นเจ้าคณะจังหวัดอยู่ภูเก็ตเนาะวัดตาเรือนะก็รู้จักกันมาหลายปีก็พอรู้กันว่าคิดอะไรกันอยู่ แต่ต้องแลกเรื่องนายกแดงนี่ครับจำเป็นต้องตอกย้ำตรงนี้นึงนะผม ถ้าผมใหญ่ได้ผมมีใหญ่มาที่นี่กันผมได้เลือกนายกแดงเราอันนี้แรงแบบตรงไปตรงมา เพราะว่าคนที่คิดถึงปากท้องคนชวนใหญ่เนี่ย ห้ามไม่ง่ายอันนี้ไม่ใช่แรงย่อนตอนหน้าแรงย่อกันโยกกับตาเลื่อนกับพี่น้องเดชมาเล่เนี่ย ว่าถ้ามีผู้ปกครองส่วนท้องถิ่นที่เห็นปัญหาปากท้องของพี่น้องเนี่ย มันจะทำให้โอกาสที่จะแก้ไขปัญหาได้มากขึ้น แต่การลุกขึ้นมาแรงเรื่องปัญหาปากท้องพี่น้องเนี่ยแรงเทียบทานมันมาก แรงเรื่องกราบน้ำมันบ่อยๆเดี๋ยวเต่าแกน้ำมันมันยิ่งหัวออกมานายก แรงเรื่องพ้นกระทบจาก ไอ้พวกเดี๋ยวมันทำไรเล่เนี่ย เดี๋ยวซ้อจะหยกกู้โทรศัพท์มาด่าเอาไม้นายกซ้อจอเบรกไม้นายกนี่คือสิ่งที่ผู้นำพี่น้องต้อง ทนแรงเสียดทาน แล้ววันนี้ฮะจัดงานพอดีเรา <laughs> ผมคิดว่านี่เป็นเรื่องเทชื่นชมด้วยความจริงใจนะฮะ ที่นี่ในมาแล้วปีนี้เนี่ยผมอยากจะให้พวกเราเห็นช่องเรื่องนะฮะที่เตรียมไว้เนี่ยผมเตรียม powerpoint ไว้พอดีน้องก็หลบคนเคาะเรื่องแรกนี่ผมอยากให้เราเห็นภาพรวม ว่าประมงที่พี่น้องเป็นเจ้าประมงเนี่ยพันผือนะผมอยากจะเห็นว่า สถานการณ์ เล่เล่าเนี่ยวันนี้มันวิกฤตพันผือ ในความจริงเนี่ยนะฮะ บนโลกพื้นนี้เนี่ยนะฮะ มันเป็นน้ำแต่เศษ3 ส่วน 4หมายถึงว่าเป็นเล่ทั่วโลกเนี่ย เศษ3 ส่วน 4แหล่งอาหารที่เยอะที่สุดของมนุษยชาติคือเล่ กุ้งหอยปูปลาเนี่ยหมายความว่าเป็นอาหารโปรตีนคือเรามีข้าว มีถั่วมีอะไรเนี่ยเป็นผักเป็นคาร์โบไฮเดรตปะตา เพราะว่ามันทำลาย พันธุ์สัตว์น้ำไว้อ่อนที่จะเอามาให้คนกิน เราจะเห็นลูกปลา ลังเคี้ยวลูกปลาอินทรีเต่านิ้วก้อยเนี่ย เป็นแร่ที่แพร่ปลาเป็นเข่งๆ เป็นหลอดทิพล้อ สงข่าวโรงงานปลาปน แล้วผมถามมาลูกหลานเราจะได้กินอะไรว่างอีมันหลอดตายมาสักตัว ว่างปลาทู่จะมาไปกัดนาเลื่อนเนี่ย มันอยากเส้นอยาก แล้วใส่ประเทศนี้จึงถ้าไม่มี ยังมีเครื่องมือทำลายล้างโจทย์มันง่ายนิดเดียว วันนี้เนี่ย ประเทศของเราเนี่ยส่งปลาปน เนี่ยนะฮะที่เอาปลาจากโอนหลากเนี่ยไปทำปลาปนเนี่ยสูงสุดในเอเชีย เพราะอะไร เพราะมันมีบริษัทเตขาอาหารสัตว์ นะ บริษัทซีพีเจริญโภคภัณฑ์พี่น้องเคยได้ยินชื่อมั้งไหม เทเอาไก่ข้าวมาให้เราเลี้ยงสมัยก่อนนะไก่ข้าวอะไรแบบนี้นะ ไม่รู้แถวนี้ไม่รู้เป็นไหมนะ แถวบ้านผมแถวถุงขมิ้นเนี่ยก็ไปวิจัย เด็กกินแต่ไก่ข้าวว่างนี้ยังนาออกมาแล้ว เราว่าไงดี <laughs> คือไก่ข้าวเนี่ยมันใส่ยาปฏิชีวนะสารแหล่งเนื้อ ที่ไงบ้านเราพอไก่ข้าวตายวันหลังที่มันช็อก ก็เอาไม้ลูกกินนะอยู่ๆเด็กผู้ชายยังนุ่ม เด็กผู้หญิงขึ้นค้นหน้าแข็ง จริงไหมลูก เพราะนั้นต้องระวังในการ กินอาหารโปรตีนที่เกิดจากการปรุงแต่งนั่นหมายถึงว่ากินอาหารซอก มียาปฏิชีวนะในอาหารมีสารแหล่งเนื้อ ในต่างประเทศก็จะคุ้มไว้ว่าถ้าว่าจำนวนเท่านี้วันนะห้ามขายถ้าตายก็ต้องทำลายไม่ใช่เอาไปให้เด็กกินไอ้บ้านเราไม้จกปีไงลูกสาวกินไอ้ลูกบ่าวกินกัน เด็กชายเป็นกระเทยก็มัด ส่วนหนึ่งเพราะว่าการกินอาหารแต่มันมีสารแหล่งเนื้อ มียาปฏิชีวนะซึ่งพวกเราไม่ค่อยรู้เท่าท่านเราหน่วยงานราชการก็ไม่ได้สนใจประเด็นนี้ ประเด็นของผมก็คือว่า เดี๋ยวนี้บริษัทอาหาร โปรตีนนะฮะพวกเลี้ยงไก่พวกหมูพวกอะไรเนี่ย เขาจะไม่สนใจว่าทะเลจะชิบหายหรือเปล่าเขาไม่สนใจเราก็ต้องการจะขายไก่ขายหมู เพราะฉะนั้นการทำลายทะเลเนี่ย จึงไม่เคยมีการแก้ไข เพราะว่าบริษัทนี้มันเย้ยอันดับโลกพรรคการเมืองทุกพรรคมาเอาเบียร์จากเขา เพราะระบบประมงตั้งแต่ 2490 นี่60 กว่าปีแล้วไม่เคยแก้ไข เพราะฉะนั้นเครื่องมือทำลายล้างทะเลเนี่ย มันจึงไม่เคยต้องการแก้ไขเลย วนรุ่นวนหลากเรือบันไฟยังเต็มเล่เหมือนเดิม นี่คือสาเหตุหนึ่งแต่ทำให้ วิกฤตสำหรับอาชีพประมงเหมือนคนบานๆเหมือนเราเหมือนพวกเราได้จอดอยู่ในเล่ นะ พวกเอาตัวอย่างมาแล้ว แถวนี้อาจจะไม่มีอวนรุน ถ้าพี่น้องไปแล้วแถวปัตตานีแถวนครบ้านคุณประพันธ์นี่ก็ยัง แถวปัตตานีเนี่ย ขั้นเล็กแต่เต่าต้นนักต้นมากแต่ต้นเปล่า ไปมันแท็กเตอร์รุ่นขึ้นมาเป็นรถทิพล้อ ไปยืนแล่ในฐาเรือโลกปลาอินทรีโลกปลาลังเคี้ยวโลกปลาเก้า กองเป็นเข่งๆนี่คือวิกฤตที่เกิดจากนโยบาย ที่ไม่มีใครสนใจทะเล มีหน้าหยอกแดงจะกองแกงกองแกงอยู่กับแต่โซ่ไม่ได้ถ้ายังเครื่องมือพวกนี้ยังไม่จัดการ แต่ว่านายกแดงอาจจะจัดการหน้าเล่ของตัวเองได้ออกข้อบัญญัติท้องถิ่นออกอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ผมต้องการเห็นภาพกว้างว่า ประเทศเรามีเล่มากพอ เคยส่งอาหารทะเลนี่ออกนอกได้แต่วันนี้เนี่ยคนจับปลาแทบจะไม่มีที่กิน ลูกเมียแทบจะกินไม่พอเพราะวันนี้เนี่ยเรามีวิกฤตทางการเมือง ที่การเมืองเนี่ยยังไม่เห็นว่าคนจน ถ้าเห็นว่าคนจนวันนี้ต้องแก้ไขปัญหาเรื่องเครื่องมือทำลายทะเล ทำพลือให้ชาวประมง22 จังหวัด ในติดเล่เนี่ยอยู่ได้ นะไม่ใช่บางแห่งนี่ลากเรือขึ้นมาตั้งตากแห้งแล้วไปเข้มหัวไส้ได้วันละ100 200ไม่ใช่ปล่อยบริษัทน้ำมัน ทำไรอาชีพทำไรที่ทำกินแล้วจ่ายก็เดือนละ1,000 กว่าบาท มันไม่ใช่ปะนันนะครับ ผมอยากให้แล่ตัวเลข ข้อมูล เครื่องมือทำลายล้างนะในทางวิชาการ ให้แล่ตัวนี้ เพื่อพี่น้องจะได้คิดว่า ในงานวิจัยเนี่ยใน100 โลปลาเป็ดนะ สมมติเราไปเอาปลาเป็ดปลาไก่มากองก็100 โลไปตักมา100 โลเด็กก็ค้นกันเป็นหลอด10 โล10 โล งานวิจัยของกรมประมงบอกว่า ใน100 โลเนี่ย นะฮะมันมีปลาเด็กที่เป็นปลาเศรษฐกิจเนี่ย30 กว่าเปอร์เซ็นต์ใน100 ตัวกับ30 กว่าตัวนี่เป็นปลาที่ เรากิน นะ นอกนั้นเนี่ย60 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นปลาเป็ดในปลาเป็ดนั่นแหละ หมายถึงว่า30% ในจากอวนลางเนี่ยเป็นปลาที่พ่อเจียนได้พ่อถอดได้เอาไป30 ตัว อีก60 กว่าตัว เป็นปลาเป็ดใน60 กว่าตัวนั่นน่ะอีก30 กว่าตัวเป็นโลกปลาเอียดเอียดเห็นเราจะมากินได้ นี่คือสถานการณ์ที่ยังเป็นอยู่ณปัจจุบันว่าทะเลเราไม่ได้รับการปกป้องดูแล มือไข่ยาวเศร้าได้เศร้าเอาอยู่เลย นี่คือวิกฤตที่พี่น้องทั้งสงขลาทั้งตัวประเทศ นะอันนี้ผมไปให้แล้วตัวเลขว่า สมัยก่อน นะกรมประมงบอกว่าเขาเก็บข้อมูลเอาผมยกตัวอย่างมาปี2504เนี่ย ตอนล่องหลาก1 ชั่วโมง ได้297 กิโล มันเขียนว่าทะเลใต้ดีสมบูรณ์ขนาดไหน มีต้องมาลอยซีนะฮะ ลากว่าลากเอาไปนอกเล่ปะเนี่ยจับเวลา1 ชั่วโมง ปูอวนขึ้นมาได้297 กิโล พอมาถึงปี2525เหลือ49 กิโล พอปี2549เหลือ14 กิโล ปีนี้ปี2556ก็ว่าเหลือไปถึง10 กิโล นี่คืองานวิจัยของกรมประมง ว่าทะเลไทยมันวิกฤตปะนี้แล้วแต่ฝ่ายการเมืองยังไม่เคยคิดแก้ไขว่าเอาแล้วพอนี้เราใจปล่อยมีอวนลากอยู่เลยเขาไม่สนใจไงพี่น้อง นี่คือปัญหาที่เรา ต้องเจอรวมกัน โรงงานปลาป่นในประเทศนี้เนี่ยมีอยู่107โรง ทั่วประเทศเนี่ยไอ้โรงงานปลาป่นได้เอาปลาเอียดๆปลาที่เรากินเนี่ยไปทำปลาป่นเป็นอาหารสัตว์เนี่ย107โรง วันหนึ่งกี่ตันที่โรงปลาเอียดๆขึ้นเป็นหลอด10 โล10 โลเนี่ย เราเลือกนี่เล่มนี่เลือกอะไร นี่คือข้อเท็จจริงที่เรายังเผชิญหน้ารวมกัน ไอ้โบ๊ทไปทำปลาปนขายเอาลูกปลาเล็กๆที่เรากินไปขายเนี่ย ผมไปแลกตัวเลขมา เด็กปีต้องมา143นี่โลละ14 บาท ปี2553โลละ30 กว่าบาทโง่นูรวยเอารวยเอาแต่คนกินปลาเนี่ยแย่ลงแย่ลง ถามว่าเรื่องนี้รัฐบาลรู้ไหมรู้ถามว่าหน่วยงานต่างๆรู้ไหมรู้แต่ก็ไม่ยอมแก้ไขกฎหมายเพราะ พรรคการเมืองเพราะสสเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ภายในอุ้งมือของบริษัทเยอะๆในเงินพรรคการเมืองเกือบทุกพรรคนะครับ แรงปนีเหมือนกับหมดวัง เนี่ยแต่ในฐานะที่บอกผมนี่ทำงานกับชาวประมงมาตั้งแต่20 กว่าปีแล้วว่างนี้การงานจะขยายไปจาก สงขลาไปถึงเพชรบุรี มันมีชุมชนประมงที่ลุกขึ้นมาสู้ทำบ้านปลา ทำธนาคารปูเอาลูกปูเตไข่หนอกดองไม่ตายที่มาทำแล้วปล่อยลงเล่นะมันคุณประพันธ์แรงที่นครก็มีไร่เต เดี๋ยวนี้มีมากขึ้น ไล่เทศบาลเทศาสลาออกคอบัญญัติท้องถิ่นห้ามโอนหลากโอนรุ่นข่าว วันนี้ชุมชนประมงหลายชุมชนสามารถยืนขึ้นมาได้ เพียงแต่ว่า มันค่อนข้างยากทั้งนี้ เพราะบางอบตเนี่ยติดเลขแค่3หมู่บ้าน ในขณะที่อบตนั้นมี10หมู่บ้าน การจะออกข้อบัญญัติท้องถิ่นโมสมาชิกก็ไม่ยกมือให้เลย เพราะมันไม่เกี่ยวกับเลขตั้งแต่มันกินเคยกุ้งกินปลานั่นแหละ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของนายกเทศมนตรีหรือนายกอบตนั้นๆจะต้องเขียนว่า เล่นี่คือแหล่งอาหารโปรตีน เรามีเล่อยู่แค่บ้านเรื่องเล่ต้องให้โลกไปกินไก่ขาวต้องให้ไปกินหมูคุ้นปล่อยอะไร ถ้าไม่เห็นโจทย์ตรงนี้นะครับ คนก็จะไม่สนใจเล่ ออกเล่ไม่ได้ก็ไปซื้อไก่ ไปซื้อหมู แต่ถามว่า สิ่งดีๆอยู่หน้าบ้านเนี่ยใส่เราไม่ดูแลอันนี้ผมคิดว่าเป็นโจทย์ ดีใจเตหน้าหยกแดงมาสนใจเรื่องเล่ ได้ข่าวว่าภาษีน้ำมันก็มาช่วยเรื่องเล่ไม่อย่าไปตั้งคู่เหมือนบ้านเพื่อนเท่าไรนะครับก็ขอบคุณกัน